เช้านี้พามา ชม แนวทางนอยลาวนะครับ ตอนเช้าๆเลยวันนี้ แปดโมง แปดโมงเช้า ตัดมาให้ชมนะครับ อันนี้ชุดตัดมาแล้ว เป็นแนวทางนอยลาว วันที่ สิบสอง สิบสองหรือสิบสามมาเลย วันที่สิบสาม สิบสามธันวา นี่เบิ่ง แผน จัดมาให้ ชมเป็นแนวทางการเสี่ยงโชควันนี้นะครับ จัดไปครับพี่น้อง ทั้งลาวทั้งน้อยกันเลยมานี่ อันนี้ชุดเต็มนะครับชุดเต็ม เล่นได้ตลอดวันนะครับชุดเต็ม อันนี้จัดมาให้แล้วนะครับวันนี้